งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่
สวัสดีครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ หนึ่ง นาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ ก่อนจะหมด session สำหรับวันนี้นะครับ ก็พบกันวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ เป็นวันฉัตรมงคลนะครับ วันฉัตรมงคล ก็ถือว่า อ่า เราได้ทำงานกันมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่า อย่างนี้ผมขุดมาที่ได้ เจ็ดร้อย กว่าเนี่ยนะครับ ก็คือขุดมาตั้งแต่ อ่า เดือนมิถุนาปีที่แล้วครับ มิถุนาปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สอง เดือนจะครบมิถุนายนนะครับ ก็แสดงว่าเรา ผมขุดมา สิบ เดือนแล้วนะครับ สิบ เดือนนะครับ ได้มาเนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญเนี่ยนะครับ อ่า คนที่ดู speed ของผมแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า speed speed ผมเยอะนะครับ speed ผมเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ อ่า คนที่ผมมี reference อยู่ที่ขุดอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ยี่สิบเอ็ด คน ตอนนี้ก็ถือว่า ถือว่า speed เยอะ เพราะว่าสิ่งที่ ที่มีเพิ่มขึ้นกว่าคนอื่นก็คือเรื่องของทำ node bonus นะครับ node bonus นะครับ เนี่ย ตรงฝั่งนี้จะเป็น node bonus ที่รันอยู่บนเครื่องโน้ตบุ๊กผมนะครับ นะครับ ก็อันนี้น่าจะเข้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับ หมดเวลาครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมขุดนะครับ ฝั่งผมถ้าเป็นฝั่งแอปขุดก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ ว่าให้มาสตาร์ทขุดที่ฝั่งมือถือนะครับ ผมก็จะมาฝั่งมือถือนะครับ แล้วกดคลิกโอเคไปนะครับ แล้วก็เริ่มขุดเลยนะครับ แล้วก็แตะขุดนะครับ พอสั่งแตะขุดแล้วเนี่ย ผมสามารถจะมา refresh ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหลังจากขุดเลยฝั่งนี้แล้วนะครับ อ่า มันก็จะมีโฆษณานะครับ มีโฆษณา ซึ่งผมคุยไปแล้วว่าโฆษณาให้ ให้รับนะครับ ให้รับโฆษณานะครับ แล้วก็มา refresh ฝั่งนี้ได้เลยครับ ครับ แล้วก็ refresh ปุ๊บ ทางนี้ก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว status เนี่ย เรา เราขึ้นมานะครับ อันนี้ยังโฆษณาอยู่นะครับ ยังโฆษณาอยู่ฝั่งมือถือนะครับ รอดูที่คลิกกลับมาแล้วจะ หมดไหมนะครับ คลิก back กลับมาอีกทีนะครับ ดูซิว่าโฆษณาหมดหรือยัง แต่ฝั่งนี้สตาร์ทไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้สตาร์ทไปแล้ว อ่า ผมปิดไปเลยครับ เนี่ยยังมี bet ขึ้นมานะครับ เป็น เป็นโฆษณาครับ ส่วนโฆษณาเนี่ยก็จะอยู่ที่ใครไปมีพฤติกรรมยังไงนะครับ อย่างเงี้ย คนไหนที่ชอบไปเล่นพนันมาเนี่ย โฆษณามันก็จะขึ้นนะครับ อย่าไป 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 <chuckles> อย่าไปโทษว่าเรามีโฆษณาที่เป็น ที่เป็น ที่เป็นหน้า หน้านี้นะครับ หน้าอะไรก็ไม่รู้ อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เรารับไป แล้วกลับมาที่นี่นะครับ เสร็จแล้วเรากลับไปดูซิว่า ผมดูแล้วว่ามันเปอร์เซ็นต์ผมลดลงนะครับ แต่ว่าแสดงว่าข้างในเนี่ยมันลดลงนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ utility เลยจากที่เคยได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้โบนัสจาก ห้า กว่านะครับ เราก็ได้แค่ สี่จุดห้า นะครับ speed ทำให้ speed reward รวมได้แค่ สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ อันเนี้ยก็เลยทำให้ speed ลดลงนะครับ speed ลดลง แต่ก็ยัง ยังเยอะอยู่นะครับ ถ้าเทียบว่า อ่า วันนี้ผม ผมจะได้กี่เหรียญนะครับ แล้วก็เอา speed ตัวนี้มาใส่นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสี่ นะครับ แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไป นับจากนี้นะครับ ผมจะได้อีกกี่เหรียญนะครับ ผมจะได้อีก ห้า เหรียญนะครับ อีก ห้า เหรียญ หนึ่งวันนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งวันได้ ห้า เหรียญ เดือนหนึ่งเนี่ย ผมจะได้ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า แล้วถ้าคูณ สิบสอง หนึ่งปีผมจะได้ พันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำนวณได้คร่าวๆว่าใน หนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย ผมจะมีเพิ่มขึ้นอีก พันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็บวก เจ็ดร้อยแปดสิบหก เนี่ยนะครับ บวก เจ็ดแปดหก นะครับ ครับ ในวันกรรมกรผ่านวันกรรมกรปีหน้านะครับ มา สาม วันก็คือ สี่ วันนะครับ ผมจะมียอดรวมทั้งหมด Pi นะครับ อันนี้ก็คำนวณคร่าวๆให้ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ คือผม ผม mark ไว้ สาม ปีนะครับ ผม mark ไว้ สาม ปี เพราะฉะนั้น สาม ปีที่ผม อ่า lock up ไว้นะครับ เมื่อสิ้น สาม ปีเนี่ย ผมจะมี Pi อยู่ทั้งหมด แปดพัน Pi นะครับ แปดพัน Pi เนี่ยนะครับ ถ้าผมไม่คิดอะไร ผม ผมรอให้ ให้มันขึ้นมานะครับ รอให้ขึ้นมาสัก สามร้อย นะครับ สามร้อย เหรียญนะครับ ผมเป้าหมายก็คือ สามร้อยสิบสี่ นะครับ สามร้อยสิบสี่ นะครับ อันเนี้ยผมจะมี อันนี้เป็นเหรียญนะครับ สามร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ ผมจะมีเงินอยู่ สอง เอ็ม สองจุดห้า เอ็ม นะครับ แต่ถ้าจะคูณเป็นเงินบาทนะครับ ใช่ไหมครับ ผมคูณด้วย สามสิบสี่ ก็พอนะครับ ครับ ภายใน สาม ปีเนี่ย ผมควรจะมีเงินอยู่ในมือ แปดสิบห้า ล้านบาทครับ อันนี้คำนวณคร่าวๆให้ดูนะครับว่า อ่า คนที่มี speed ที่น้อยกว่าผมก็ผมไปอ่านดูใน ในคู่มือนะครับ ไป ไปอ่านดูในวิดีโอย้อนหลังที่ผมทำไว้ว่าผมทำยังไงนะครับ ทำไมผมทำติดตั้ง node นะครับ ติดตั้ง node ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมมี node run อยู่นะครับ ทำ ผมได้ node โบนัส สี่จุดห้าหนึ่ง สี่จุดห้าหนึ่ง นี่เท่ากับว่าผมมีคนช่วยขุดอยู่กี่คน ถ้าเราบอกว่าวันหนึ่งเท่ากับคนหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เพราะฉะนั้น สี่ สี่ สิบหก นะครับ อ่า สิบหก คนบวกกับอีก สอง นะครับ สิบแปด คนนะครับ node เนี้ยเท่ากับผมมีคนช่วยขุดอีก สิบแปด คนนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด ผมบวกเข้าไป สิบแปด นะครับ ก็เกือบ เกือบ สี่สิบ คนนะครับ ถึงจะได้ speed นี้ เพราะฉะนั้นก็มาตัวอื่นๆเนี่ยจริงๆ Utility เนี่ยผมน่าจะได้นะครับ เพราะว่าผมทำ ผมเข้า Utility หมด แล้ววิธีการทำเพื่อจะได้ Utility ก็ไปศึกษาจากวิดีโอย้อนหลังนะครับ วิดีโอย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ที่ผมทำไว้ก็ไปดูที่ Channel ผมนะครับ Channel อ่า ดร.ตระกูลศักดิ์นะครับ ดร.ตระกูลศักดิ์นะครับ ไปดูได้เลยครับ อ่า ในนี้จะมี มีหมดเลยครับ เรื่องการ เรื่องการทำยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ทำสิทธิ์การติดตั้งนะครับ ทั้งภาษาไทย ภาษาอีสานนะครับ ภาษาลาวนะครับ คนลาวก็ยินดีต้อนรับครับ ก็เข้ามาเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับ วิธีการนะครับ เทคนิคการเพิ่มแรงขุดโดยใช้ อ่า ด้วยการใช้ประโยชน์ของ Pi นะครับ Pi Utility นะครับ อันเนี้ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เทคนิคการทำ KYC ข้อ เจ็ด ของ Pi Network ให้ผ่านภายในไม่เกิน ยี่สิบ นาที อันเนี้ยเป็นไฮไลท์นะครับ ที่มีคนมาดูเยอะนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้งแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับ การ set up node เป็นยังไง ผมอธิบายไว้ให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้กันที่ช่อง ดร.ตระกูลศักดิ์นะครับ ดร.ตระกูลศักดิ์นะครับ ไปที่ youtube dot com แล้วก็ slash at ตระกูลศักดิ์นะครับ ตระกูลศักดิ์ก็เอาชื่อนี้ใส่เลยครับ T R A K O O N S A K นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขในการขุด Pi นะครับ ถ้าเป้าหมายของผมนะครับ ก็คือภายใน สาม ปีผมจะมีเงินอยู่ แปดสิบห้า ล้านบาท นะครับ ตอนนี้คิดเป็นเงินบาทแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮา